ฮ่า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 ทีมกา กูกดละ งูฉกครับ ฉกฉก เขาซื้อของยังไงวะเขาซื้อไอ้ขวานตีคลิปได้ปะไอ้ทอยมันซื้อปะไหนกูจดไอ้ทอยดิ ไม่รู้กูซื้อตามสเก็ต Medusa เนี่ยกูมองว่าคนที่เล่นเก่งก็คือคนที่มึงจิตใจไม่โลเลอ่ะมุ่งฟาร์มอย่างเดียวไม่สน ถ้ามึงทำได้มึงก็เล่น Medusa เก่งได้นะเว้ยระหว่าง Dragon Lance กับ Mage Knight อันไหนฟาร์มเร็วกว่ากันวะ ถ้าเกิดวิ่งอย่างเดียวทุบแต่ creep อ่ะอันไหนเฟี้ยวกันระหว่าง Lance กับ Mage Knight ถ้ามี stack Ancient อะกูว่า Dragon Lance น่ะดี ยาฉามั่วจัดกูบอกมึงเลยเฮียถ้ายาฉาฟาร์มเร็วสุดอะมั่วจริงกูถามระหว่าง Dragon Lance กับ Mage Knight อะมันดีทั้งคู่แต่ไม่ใช่ยาฉาแน่นอนอะยาฉาฟาร์ม Ancient ไม่ไหวตีใกล้เกิน Mage Knight ดูเลือดสวนได้เลือดไม่ลด เหย็ดแร่ไม่มีพิษอุ้ยอุ้ย อุ้ยเย็ดแม่ตัวสตรีนเนี่ยโคตรเก่งเลยสัตว์ แม่มาก่อนเลยเจอเลนเฟสนี้
Medusa ไม่มีตีนต้องซื้อรองเท้าไหมครับ
ไม่ต้อง ดูดมานาคู่ครับแบบ3 ตัว
จดทอยมือที่เก่งที่สุดในโลก
ไอ้เหี้ยซีวูดมันตีแรงเหมือนกันนะนี่เปรต ในที่สุดมันก็พิษกูได้ทันที กูว่าเล่นไม่เหนื่อยวันนี้ซื้อบูธก่อนดีกว่า กูแต่กูเลื้อยนะ มันมีตีในเหี้ยนี่เป็นผ้าถุงไอ้เหี้ยที่มึงเห็นมันเลื้อยมันใส่ผ้าถุงเว้ย เย็ดแร่ เย็ดแร่
I'm your god too.
Don't let him south, don't let him south.
มันไม่มีบิงเรื่องไงวะยุงกูก็ไม่ดีเปรต ตัวเหี้ยเย็ดแม่โคตรชอบเลยสัตว์พิษสองขั้นสกีมขั้นหนึ่งอ่ะเท่ไปหน่อยดิ ว่ากูดันออกดีกว่าวะ
G, G, G. He will last hit this. Now, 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 now. Look at this.
เนี่ยมันเป็นงานจัดเลยมึงดูดิ
Go, go. -2, -2. Clock, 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 clock.
เรียบร้อยอดแดกรถแน่เลยเฮ้ยได้อยู่ อุ้ยอยาได้โปรดเยี่ยม อ๋อแสบนะแสบนะ แสบนะ
Go, go. What are you doing? Rebound. Rebound me. Rebound. Allah.
ต้องหาของป่าก่อนอะถ้าของป่าตกดีๆแบบ อะไรก็ได้อะที่มันดีๆอะ แต่ไม่ดีเลยไม่มีเลย มันบล็อกเหรอวะพี่มันถือเซนที่มาบล็อกนั่นเลยวะ ใช่ใช่ เออนี่แม่รู้เยอะ
Sanay na kasi ako ma-rebound.
เฮียมันเป็นงานด้วยมันยืนบล็อกด้วยดิเปรต ใครได้มังกูอะ ไม่ยกไปเลยอะ ตายหาอะไรสัตว์ เจ็ดแม่กูถาม จริง
The enemy's bottom tower.
คี เวท ไอ้ของป่าไม่ตกสักชิ้นเลยอ่ะ นี่ไงและเป็นชิ้นที่กูไม่อยากได้สุด อุ้ยเดี๋ยวอยู่อันนี้ กูเห็นเขาซื้อกันในสองอันนี้ก่อนมาฟาร์ม เย็ดแม่สรุปไม่ได้ stack สักอันหนึ่งลืมดู ทำช่ำยิงสองเย็ดแม่สรุปไม่ได้สักอันอีเปรตกูว่า Dragon Lance ฟาร์มไวกว่าวะ จริงจังนะนี่ เพราะว่ามันถ้าเกิดไม่ได้อยู่สามเหลี่ยมเหมือน Dragon Lance มันจะดีกว่า
Dire's structures are fortified.
โอ้แต่เมเนตจังหวะเมเนตสามเหลี่ยมนี่แม่งสุดตีนจริง
Oh, fucking idiot.
Your bottom tower is under attack.
On you.
น่าต้องทุบคลิปยาวๆอ่ะ ยาวจัดอ่ะ
ถ้าผมได้กินส้นตีนคุณแล้วผมจะไม่ลืม
อ้าวมันไม่ดันกลางต่อ เวลามันสเปซให้กูฟาร์ม คลิปดี แล้วเอาคืนวอยได้วะ
Go, go, go.
เย็ดแร่เย็ดแร่ โอ้ผิด เอาดิวัดไปละวัดไปละ เชี่ยไป กูลืมปิดท่าโอ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยกูสู้เนี่ยมองไม่ได้กูถามจริง อุ้ยชิ้นนี้แหละดับเบิลเอส โอ้ยเป็นขี้ครับ บอยบอย ไม่ทันขาดคำ
ถ้าผมได้
แปลกๆว่ะกูว่า
ส้นตีนคุณ
เฮ้ยแต่ตัวที่นี้ฟาร์มเร็วจริงนะ SF SF Get out get out โอ้ ไม่อยากสู้แล้วว่ะ Get out get out
Coming, I'm coming.
โนโคโนโนโคโน ไม่กล้าเข้า
Oh, that hardly hurt at all.
What's wrong, Queen?
มานากูจะหมดละ
Stop.
เอาอีก
All is silence.
I'm sorry. Did you
I saw your death the moment you were born.
มันมองไม่เห็นใครเลยละนี่ ทำเรือนี่ มันมีโคโน่แล้วรอบหน้า No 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 we gonna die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 .
Just go.
No I don't care I don't care fuck you I don't care ยัดแม่มี Clockwerk มันมีซุดมีทุกอย่างยัดแม่ให้กูเข้าโลตวงเป็นแค่ไซเลนเซอร์ไอสัตว์ เออมึงเกิด
Nice, nice. Let them get Rosh. Let them get Rosh. No, don't TP, Dusa. Go farm.
I don't care fuck you just die shut up shut up.
Go farm easier. Go farm.
ที่โคจะคิมิโนโทริโกะนินัตเต้ชิมาเอะบาคิโตะโคโนนัตสึวเอซูจิสุซุรุโนมอตโตมุโมดอนาคุตัตเต้ วอเทอร์เนต
Go farm, go farm, go farm.
เลยครับ
Nice, nice, nice.
Oh my god Idiot go shut up shut up shut up.
Easier, go farm, easier, there, easier. Boom, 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 boom.
ยิงไม่กระเด็นอะดิมันลุมมาดิไอสัตว์
Your bottom tower is under attack.
อะไรเนี่ยฮะ
คุณแล้วผมจะ
Go, go, Rosh, idiot, go.
ไม่ไหวหรอกเออกูอะบอกเลย กูไม่ต้องมาทีนชิดกูอะไรงั้นไอสัตว์ เพลินเหรอ
Lock eyes with a gorgon.
Cut you down.
Yes.
Haste. For honor.
Cruel world the dice.
มึงให้กูวิ่งเข้าไปหาเหรอไอ้สัตว์
The enemy's bottom tower has fallen.
Go, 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 go.
Dire's structures are fortified.
อะไรของมันเนี่ย
And money.
A kiss. And then slithering. Play my pet. Attack!
Unpredictable. To err is human. To respawn, divine.
Chrono, yes, Chrono.
The enemy's bottom tower has fallen.
Mystic Snake!
อะไรอ่ะ เพื่อนกูตาย
Sentry here, bro.
Gorgons guide me. Play my pet. Quick as a snake.
เจ็ดแม่โคโนโซน
It's no time yet.
Glad we can meet face to face.
I'm under attack.
มาดิ โอ้ยนิดเดียว
There is no pleasure in this.
ไอทีมกูวะ
I'm not ready. The snake strikes back.
ไม่รู้ว่าเดือดนะครับ ก็เดือดนะครับ
Fuck.
After them. Bring me mana.
เอาไปก่อนไม่ไหวเหี้ยเซนเซอร์ไม่ได้อยู่กูเลย
Tremble. Snake's kiss. Sliding.
Your top tower is under attack. Your top tower is under attack.
Monster kill!
The enemy's bottom barracks has fallen.
Bounty. Yes.
The enemy's bottom barracks has fallen.
Stronger with every skin I shed.
มีบัตเตอร์ไฟ
For honor.
กูว่าทำไมกูสู้ไม่ไหวต้อง MKB อ่ะ เก่งยิงนะเนี่ยมองไหนของเยอะมันก็ใช้ได้อยู่อ่ะ
สู้ๆครับพี่บี้
โอ้ย ได้แบ็คไปเดียว
None can resist.
นะ
Impudent
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักที
มาซ่าไซเลนเซอร์
Fetch me some mana. Stay where you are.
ก็ดีกว่า Medusa มันเก่งกว่าเนี่ยมองมันถึกกว่าอะไรสัส Go go I'm here go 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 I'm here you farm world game go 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 go
The enemy's middle tower has fallen. Radiant victory.
Immortal มันมีเลขเย็ดแม่ปากดีมันเก่งมากไอ้สัตว์
หิวตีนวัยรุ่น เมื่อไร
เย็ดแม่เป็นแค่
จะโดนสัก
Immortal ที่ไม่มีเลขไอ้สัตว์เนี่ยมันเหมือนกูต้องรอพวก Immortal มันมาแก้แนวมึงมาไงนี่ไอ้สัตว์ปลาช่อนทีมกูมีปลาช่อนไอ้สัตว์
ฮ่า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 
ถ้าผม
แต่กูจับกินแม่งเลย อานามาซ้อมกับทีวันแล้วไงวะไอสัตว์มึงคิดว่าได้อานามาแล้วมันจะเก่งเหรอ?